สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับงานคอมของครูโอ๊คนะครับ โดยเราจะมาทำส้มตวงสุ่มดำ
เอ้ย
เฮ้ย ส้มตำสุ่มดวง
เอ้ย
เฮ้ย ถูกแล้ว
เย้
เดี๋ยวเดี๋ยวตัดเพลงมึนๆใส่ โดยนี้ครับ เราจะมาแบ่งเป็นสองทีมนะครับ แล้วก็จะมีกติกาดังนี้ ตอนนี้ครับกติกาเราได้อธิบายไปแล้วนะครับ โดยตอนนี้นะครับเราจะมาให้ผู้เล่นทั้งสี่คนนะครับ มาโอนน้อยออกกันว่าใครจะได้อยู่ทีมใคร และใครจะได้เป็นคนเริ่มก่อน เชิญครับ
น้อยออก
น้อยออก เอาใหม่ น้อยออก น้อยออกโอเค
แล้วตอนนี้นะครับเราก็ได้ทีมนะครับ ทีมแฮมไนท์และบุญ Wynn นะครับ ต่อมานะครับจะเป็นการเป่ายิงฉุบกันว่า ใครจะได้เริ่มก่อนและใครจะได้เริ่มหลัง
เอายิงชุบ
และตอนนี้ครับเราก็ได้ทีมที่แข่งก่อนและแข่งหลังแล้วนะครับ ตอนนี้ฝั่งไหนเป็นทีมฝั่งไหนได้เริ่มก่อนนะครับผม
ออกเดี๋ยวผมเริ่มก่อน
ผมมารู้ก่อนครับผมเริ่มก่อน ผมเริ่มก่อนครับ
ครับ ตอนนี้ฝั่งบุญ Wynn ได้เริ่มก่อนนะครับ ส่วนฝั่งไนท์แฮมออกไปพักได้เลยครับ ตอนนี้ได้เวลาแล้วครับในการเล่นส้มตำซวงดุ่ม
โง่มากเลยอะ
เริ่มเริ่มจากอะไรนะ
อะ
เริ่มจากอะไรนะ
เริ่มจากพริกก่อน
เออต้องมาพี่ก่อน
เริ่มจากพริกก่อน
มา
ครับเริ่มจากพริกก่อนนะครับทำการสุ่มลูกเต๋านะพริกเก้าเม็ด
มา มีเก้าเม็ด
พริกเก้าเม็ด
อ่ะ ใส่เลย อ่ะ อันต่อไปกระเทียมใช่ปะ
กระเทียมกระเทียมกระเทียม
พอ
อ๋อมันพออยู่แล้วตั้งไม่สิบสองอ่ะหกเม็ดนะครับกระเทียมหกเม็ดนะครับหนึ่ง
หกหกเม็ดได้อยู่วะหกเม็ด ตาล
อืม
สุ่มเลยสุ่มเลย
มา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 
หันมานี่ครับ
โอ้ยเจ็ด
โอ้ยเจ็ดช้อนไป
เจ็ดช้อนเฮ้ยตัดตัดได้อยู่อยู่แล้วตัดได้อยู่แล้ว
ช้อนช้อนช้อน
ตัดได้อยู่แล้วเจ็ดช้อน Wynn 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 Wynn
เต็มช้อนนะ เต็มช้อนนะครับ
อันหนึ่ง
หนึ่งหนึ่ง
ปาด
โหโห Wynn เป็นอันนี้ไปแล้วนะ ต่อไปครับเป็น
ติดมือไหมติดมือไหม
เป็น
เอาน้ำปลาร้านะน้ำปลาร้าก่อน
ได้น้ำปลาร้า
น้ำปลาร้านี้น้ำปลาร้านี้
นี่น้ำปลาร้า
ตัดตวงใส่ช้อนนี้ครับ หอมหอม
อย่าลืมทอยนะครับอย่าลืมทอยนะครับ
หอม มาครับน้ำปลาร้าครับ สอง ห้าช้อนนะครับผมห้าช้อน
ห้าช้อนเอ้ยได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่นะกลมกล่อมนะกลมกล่อม
ได้อยู่ได้อยู่
โอ้ย
เขย่าเลย
มาครับน้ำปลานะครับผม สองทีเลย ห้า
หนึ่งหกมา
หก หกช้อน มันได้เหมือนกัน
นะ
Wynn ได้เหมือนกันต่อไปเอามะนาวแล้วเอ๊ะเอามะนาว แน่เลยเอามะนาวนะมะนาวมะนาวเลย
มะนาวใช่ปะเออเขย่าเลยเดี๋ยวหั่น
มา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  ไว้เป็นมะนาวนะครับเดี๋ยวจะได้กี่ซีกเดี๋ยวผมหั่นเป็นซีกนะ สอง แปดเป็นมะนาวแปดซีกนะผมมะนาวแปดซีก
แปด สองลูกไหม
สบาย
หยิบแล้วกันจำเยอะเลย
ไม่จริงๆประมาณใส่ก็ได้นะมัน จะนับยังไงอ่ะ อ่ะ โอ้ย ปึ๊บ
ปึ๊บ
เก้านะครับผม
เก้า ถูกปากยาวเก้า
เก้า
หนึ่ง มาครับต่อไปจะเป็นเป็นมะเขือเทศครับ
ต่อไปครับเป็นมะเขือเทศมะเขือเทศมาครับ
เป็นมะเขือเทศนะครับ
อ่ะปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ นี่
สิบ
สิบ สิบนะสิบชิ้นชิ้นนะ
ชิ้นก็ได้ชิ้นก็ได้
หนึ่งสอง
สาม
สาม สี่ห้า
ห้า
หกเจ็ด
เจ็ด สิบ
แปดเก้าสิบโอเค
ครับแถมแถมแล้วก็
ประมาณใส่ครับ
ทอยทอย
ประมาณประมาณ
ทอยด้วยเหรอมะละกอต้องทอยด้วย
ทอย
ไม่ต้องไม่ต้องพอ
เหรอ ทอยมะละกอทำไมมันมันเส้นหรือว่าอะไรอ่ะ
ครับ
โคตรข้นนะครับเพราะว่าใส่น้ำตาลปี๊บไปเยอะมากเลย นี่
นี่
เฮ้ยน่ากินน่ากินจัดน่ากินจัด
น่ากินจริงจะทำเป็นเล่นแวนนะใช้ได้เนี่ย
น่ากินจัดแต่รสชาติเดี๋ยว
ตอนนี้นะครับอยู่กับทีมไนท์และทีมแฮมนะครับ กติกาเหมือนเดิมทุกอย่างเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือรสชาตินะครับผม เราจะมาดูกันว่ากลุ่มนี้ กลุ่มนี้จะได้ รสชาติแบบไหน ขอให้ทั้งสองคนโชคดีอาเลควีซีน
เริ่มจากแรกที่เราจะใส่กันก็คือพริก เรามาสุ่มกันดีกว่ามา
เอาลูกเต๋าก่อน
ในอาชีพเก่า
แปดเม็ด
แปดเม็ด เราต้องหั่นไหมหรือว่าเราใส่ไปเลย
ใส่ไปเลย
เราเรา มาต่อไปอะไร
ต่อไปกระเทียม
กระเทียม
เจ็ดเม็ดกระเทียมเจ็ดเม็ด
เจ็ดเม็ด มา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกและเจ็ด ต่อคราวนี้ใช้ดวงผมมั่ง ต่อไปอะไร
น้ำตาลปี๊บเลย
สิบสองสิบสอง สิบสอง
เจ็ด
โอ้ อันนั้นแหละเออเออนั่นแหละนั่นแหละ เออ
ช่วย
นั่นแหละ
เอออย่างนั้น
เท่าไหร่แล้ว
เริ่มใหม่เริ่มใหม่เริ่มใหม่
ห้าประมาณ
เริ่มใหม่ เริ่มใหม่
หกหกหก
หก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 
อีกช้อนหนึ่งช้อนหนึ่ง
หกจุดห้าหกจุดห้า
ไอเออรูดเอาใส่ไปเออเออนั่นแหละได้ได้ได้
ช้อนไม่เต็มช้อน
อ๋อไอ
ไม่เต็มช้อนไม่เต็มช้อนขอ request มา
ไออันอันต่อไปนี่
โอ้ย
ไอน้ำปลาร้าน้ำปลาร้าน้ำปลาร้า
ต่อไปเป็นน้ำปลาร้านะครับ ใช้ดวงของผมเหมือนเดิม
สิบสองสิบสองสิบสอง
สิบสองสิบสอง
สิบสอง
สิบสอง
สิบสองน้ำปลาร้าสิบสอง
เฮ้ย
สิบสอง
เฮ้ย
สิบสอง
Belly go Belly
สิบสอง
นี่ไงนี่นี่
ลองทับทีไหม
ใช้ทัพพีตวงมะ
ทับทีตวงทับทีตวงเอาลองลองลอง
อันซัมนี่เลยนะ
เออ
ดูน้ำดูน้ำตาลปี๊บด้วย
เฮ้ยคิ้ว สิบสองก็สิบสองมา เพื่อที่
ของเรา
เพื่อที่เราจะทำให้ส่วนผสมมันเข้ากัน เพราะงั้นเราต้องขยำ ครับนี่
น้ำปลาน้ำปลาน้ำปลา
ถ้าสังเกตดีๆมันจะเริ่มเข้ากันแล้วครับ
น้ำปลาน้ำปลา
แต่นี่ผมก็ต้องมามือมือเลอะอะไรอย่างเงี้ยครับ
ไม่ใช่ไม่ไม่ค่อยอยากตำส้มตำมันเหม็น
กระปุก มือเหม็นหมดละ
น้ำปลาน้ำปลาต่อไปน้ำปลาน้ำปลาน้ำปลา
จับจับมือครับ
อืม
จับมือจับมือ
ฮะ
น้ำน้ำปลามาน้ำปลา
เฮ้ย
ปลาตอบ
อ่ะต่อไปน้ำปลา ไอไอไอคน มามามาใช้ดวงของคุณมั่ง
มาเขย่าแล้วเขย่า
เลอะเทอะหมด
โอ้เละเทะหมดแล้วเละเทะหมดแล้ว
เท่าไหร่
สิบสองสิบสอง
สิบเอ็ด
หมดแล้ว หมดแล้ว
เราเราจะไม่ใช้ไม่ใช้ช้อน
ไอ้นี่อ่ะมันไม่หกเจ็ด
เฮ้ยเฮ้ย
เนี่ยครบแล้วเนี่ยเท่าไหร่เมื่อกี้สิบเอ็ดนะสิบเอ็ดแล้วเนี่ยอ่ะครบ
เฮ้ยมันไม่ไม่เท่าไหร่
ครบแล้ว
ไม่มีอ่ะ
ครบแล้ว
ครบละ
ไปต่อต่อไปน้ำปลาร้า
นะอ่ะ
ต่อไป
มะนาวมะนาว
มะนาวมะนาว
ต่อไป
ผงชูรสก่อนไหม
น้ำมะนาว
มะนาวก่อนมะนาวก่อนมะนาวก่อน
มะนาวมะนาวมะนาว
น้ำมะนาวมา
ชูชูรส ห้า
ห้าปี
ห้าลูก
ห้าลูกขออีกสองลูก
ห้าสิห้าสิห้าสิ
ขออีกสองลูก
ห้าสิ
หมดแล้วเหรอ
หมดแล้วห้าสิห้าสิ
ห้าที่อะไรวะ
ห้าสี่ห้าสี่
ก็ไหนเอาหมดเลยสามลูก
เดี๋ยวฟัง
สาม สี่
แถมแถมลูกท้ายใส่ไปเลย
ใส่ไปเลยใส่ไปเลย
แนวแนว
ใส่
ใส่ใส่
ไม่ไม่ ต่อต่อต่อไปครับเป็น เอ่อ ผงชูรสครับผงชูรสผงชูรสเอ้ยผงชูรสไม่เอายัง
มีเท่าไหร่ใส่ให้หมด
ไม่ไม่เอาเม็ดเอาไม่เอาเม็ดออกแล้วบีบใส่หมด บีบบีบแล้วก็เอาเปลือกใส่
สาม สี่
แถมแถมลูกท้ายใส่ไปเลย
ใส่ไปเลยใส่ไปเลย
แนวแนว
ใส่
ใส่ใส่ไปใส่ไปเลย
ไม่ไม่ ต่อต่อ ค่อยใส่ใส่เนี่ย
เฮ้ยผงชูรสเดี๋ยวใส่ใส่ใส่เติมเอา
เราเราจะไม่ตำก่อนนะ
เดี๋ยวนี้ใส่ไปเลยดวง
อ่าใส่ใส่ว่าใส่
ใส่แล้วก่อน
ใส่
ไม่ไม่
ใส่อะไร
ถั่วใส่กำกำใส่ไปเลยถั่วถั่วกำใส่
ไม่ทอยเหรอทอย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 
ไม่ต้องทอดเราใส่ไปเลย
ใส่
มีเท่าไหร่ใส่หมดเลย
โอ้ยเหลือแค่นี้ใส่ไป
ต่อต่อต่อ
ใส่ผงชูรส
เดี๋ยวแล้วทอยทอยผมชูรสก่อนทอยผมชูรสก่อน ทอยทอยทอย ทอยผมชูรสทอยผมชูรสหน่อย ทอยเท่าไหร่ด่วน
เท่าไหร่
อ่ะโอเคสามใส่
อ่ะสามอ่ะสามสามจะทอยเดี๋ยวจะใส่เอง
สามกำมือ
สามใส่ไปสาม
โอ้ย
ไปไหน ไหน
เฮ้ยกลับมาก่อน
เดี๋ยวงานมันเสียไอ้แฮม
มือมือยังไม่ล้างเลย ยกยกยกหมด
มา แต่สามช้อน
เอา ก็ก็ถ้าเทออกมาก็สามกำมือพอดีไง
ครบแล้ว เออ
โอเคต่อไปต่อไปเป็นมะละกอต่อไปมะละกอ
เออผมได้สามอ่ะ ยุติธรรมไหม
เมื่อกี้เมื่อกี้สิ
สิบ สามกับสิบต่างกันไหมต่างกันต่างต่างกันแค่ไหน
นิดนิดหน่อยเอา
นิดหน่อย
นี่เห็นไหม
เอานั่นเอานั่น
สุดท้ายสามสิบก็สิบสามมันก็มีค่าเท่ากัน
อะ
ต่อไปเป็นมะละกอไหมใส่มะละกอไหม
ไปต้อง
เป็นมะกอก
มะละกอ
มะละกอเรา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 ต้องสุ่มไหม เหมือนจะไม่ต้องละ
ไม่ต้องมะละกอไม่ต้อง
มา
แล้วก็คนเอาคนกินทีเดียว
ค่อยค่อยกินทีเดียวค่อยกินทีเดียว
ไม่ชิมให้กรรมการชิมก่อน
ให้กรรมการ
ให้กรรมการกรรมการนี้กรรมการ
It was at this moment that he knew. He fucked up.
ไม่อร่อยแน่ๆอ่ะ นี่เต็มจานดีมาก
ต่อไปครับ จะเป็นการชิมนะครับโดยใช่ฝั่งตรงข้ามมาชิมของอีกฝั่งนะครับผมน้ำเอาช้อนเล็กเอาช้อนเล็กเอาเอาช้อนเล็กชิมน้ำก่อนหน่อย
ชิมน้ำก่อน
เฮ้ยแอม
เราเริ่มเริ่มจากเริ่มจากน้ำก่อน
ใช่ หนึ่ง
อุ้ย
สอง
มันแค่เกมมันแค่เกมคุณมันแค่เกม
สาม กินให้หมดช้อนครับ
โคตร โคตรรสชาติมันแบบ
กินให้หมดช้อนครับ
โอ้ย
อร่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวครับเดี๋ยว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 
รสชาติมันแบบเค็มแบบเค็มแบบ
อ้าว
ไม่กล้ากิน สัมผัสแรกอ่ะคือแบบพุ่งอ่ะ สัมผัสแรกอ่ะคือแบบหมดแล้วอ่ะ
แล้วก็วันนี้สำหรับรายการส้มตวงสุ่มดำส้มตำสุ่มดวงได้หมดลงไปแล้วนะครับ ขอบคุณครับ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  ผู้ประสบภัยครับ อันนี้เป็นผู้ประสบภัย ตอนนี้นะครับ เรากำลังจะไปตลาดนะครับ เอ่อมองไม่เห็นเราว่าซ้าย
แล้วมามีมีมือไม่ได้ เหี้ยอะไรก็อะไร มะฟงมะกออะไร
งึงงงักงักมันเป็นงึงงงักงัก งึงงงักงักมันเป็นงึงงงักงักมันเป็นกระอึกกระอักมันเป็นจึกจึกจักจักมันเป็นอยากเตะจักจัก
ชนชนชนไปชน
มันเป็นบ่ถูกบ่คัก
หมวกกันน็อกเลย
นี่
ขึ้น
มือนะไม่ต้องไม่ต้องจับ
โดด กดเกียร์กดเกียร์
ตอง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 
เกียร์ ไม่ต้องบอก
จังสีมันต้องถอนจังสีมันต้องถอนจังสีมันต้องถอน
มือ